หนึ่งแปดศูนย์ศูนย์
มานี่มานี่
เมแกน
มานี่เอาสี่ประตูออกมาด้วยดิครับ
ยังไม่ไม่ใช่ชื่อเมแกนค่ะหม้อแกง
ใช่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 
อ๋อไม่ใช่ชื่อเมแกนเอ้ยผมไม่ได้ชื่อหม้อแกง
ใช่ใช่ใช่
เก้าอี้มาพี่แต่งตัวหน่อยสิ
ไปไปไป
ชื่ออะไรคะคุณผู้ชาย
ชื่อ X
เรา
เอ้า
ไปตรง
ร้านนู้น
อาชิบะไปไหนเนี่ยไปตามมาเร็ว
มันไม่ง่ายตรงไหนเลยนี่ อันนี้คือ
ร้านอื่นนะร้านนี้คนเยอะ
อะไรนะ
เฮีย
ชุดนี้จริงเหรอ
จะไปเปล่า
ทำไมอะชุดนี้มันดูไม่ดีตรงไหนอะ
ขึ้นมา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 
แต่งสวยกว่านี้ได้ไง
โอ้ไม่เอาอะแต่อย่างนี้แหละเป็นตัวเรา
แกงขึ้นมาหลังรถหลังรถหลังรถขึ้นมาเลย
จะไม่ตกรถใช่ไหม
ตกแน่
ไม่เกิดก่อนแน่นๆล่ะ เริ่มอยากรู้แล้วช่างเขาทาเยลอะไรผมผมไม่เสียทรงเลยว่ะนั่งตักลม
เยียวตาโนอินซีครับ
เหี้ย
จริงอุปกรณ์ก่อสร้างไหมอ่ะพี่
ทำไมทำไมคนข้างหลังเขาแบบเหมือนสงสัยอะไรเยอะจังเลยอะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เออแล้วจะทำไมอ่ะ
คืออยากมีเรื่องหรืออยากมีรักอะครับโทษที
เฮ้ย
เขาว่าเองพูดมากอ่ะ
อ๋อโทษทีเอ้ยอยู่นิ่งๆฮะ
ยอก
เงี้
อันนี้คืออะไรอ่ะสีชมพูอ่ะ
เลยเลยเอาไม่ใช่
อ๋อ
อ่าคุณขิงลงเลยฮะนี่คือการปล้น
เนี่ยถามเขา
เขาไม่มีชุดบังคับใช่ไหม
ครับเสื้อมั้งเฮีย
เราอ่ะ
พี่เสื้อเสื้อใส่เท่าไหร่อ่ะ
ใช้คำว่าจ้าบเลยอ่ะ
บอกกันหน่อยสิ
ทำไมหรอเรามีเรื่องอะไรกับเราหรือเปล่า
เราใส่ชุดไหนกันเนี่ย
จะมวยไหมน้อง
เอามาดิก็มาดิ
พี่เรียนเรียนวิชาพี่เล่นมีคาถาโดยพี่เล่นมวย
ทีเชิ้ตหนึ่งห้าเจ็ดครับ
แล้วเออทำไมคะคุณผู้หญิงคุณป้ามันไม่ดีตรงไหน
ไม่เป็นไร
เนี่ย
ไม่ได้ว่าอะไร
เออน้อยใจแบบไม่เป็นไร
ทีเชิ้ต
ไปเถอะ
โอโอนะโอโอ
หนึ่งห้าเจ็ด
อ๋อหนึ่งห้าเจ็ด
ทำไมอะที่นี่เขาไม่ชอบผู้หญิงพูดมากกันหรอ
เปล่าไม่รู้
เขาชอบผู้หญิงเงียบหรอ
เมแกนไปฟาร์มกัญชามาเหรอจ๊ะ
ฮะไม่ฟังกัญชา
ทำไมดีจังเลย
เดี๋ยวคันนี้เต็มเรียง
โอ้ยตอนหนูไม่มีกัญชาหนูก็
แดงก็แดงทั้งตัวเลย
เหลืออีกสามคนเนี่ย
โดนไปตัวหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้โดนเลยพูดไปมั่ว
แหม
ทำไม
โอเค
โทษโทษหาโซฟายัง
เฮ้ยปกปิดยังรอว่ะ
เฮ้ยหล่อเท่
โทษหาโซฟายังครับ
โทรแล้วไปไปหาที่ร้านเสื้อผ้าเลย
เอาไงเรา
ไปเป็นร้านเสื้อผ้าเลยเฮีย
ไอ้น้ำจะไปรวมที่ร้านที่ผ้าก่อนเหรอฮะไม่ไปรวมที่
ใช่ใช่
ไอ้ปั๊มเนี่ยเหรอฮะ
ไม่โซฟามันอยู่นั่นเดี๋ยวไปเรียกมันก่อน
ได้ฮะเราเข็มขัดที่เรียบร้อย
เฮ้ย
ใครไปส่งโรงพยาบาล
เอ้ยเกือบชน
ข้างหลังระวังนะฮะ
แล้วพับเหวี่ยง
จับแน่นอยู่จับแน่นอยู่
จับได้อะไรคืออย่าไปแย่งจับนี้ตรงเนี้ยเนี่ย
เอ้ย
ไปจับตรงนู้น
อ่าได้ จะจับแล้วก็ได้แต่อย่ามาจับมือเราก็พอ
เอ้ยเราไม่อยากจับมือเธอหรอกเธออย่ามาจับมือเรา เฮ้ยทำไมต้องมาทำแบบเงี้ยจับมือเราด้วยเรางงมากเลย
ทำไมคุณผู้หญิงไม่ไม่หุบขาตอนนั่งนะ
ฮะฮะมันมันโหมเรามันตื่นเต้นนะคะมันมันตกใจนิดนึง
เอาคนหลังดูเข้ากันได้นะฮะแต่งาน
ฮะ
กันเลย
เฮ้ยประตูเปิดประตูเปิด
โอ้ยสงสัยแบบระบบล็อกประตูน่าจะพังอะไรเงี้ยดูเข้ากันได้ตรงไหนอ่ะ
ใช่ปะไม่เห็นจริง
เฮ้ย
ไม่เห็นจะเข้ากันได้
เฮียไม่ธรรมดาแล้วฮะ
เฮียใจเย็นเฮีย
แหมถ้ารถแรงแล้วผลักตกเขา
แต่เราได้ยินว่าใคร
อย่างนี้เราก็ต้อง
ช่วยไม่ได้ช่วยไม่ได้อีกแล้วจ้ะ
เฮ้ยเราต้องจัดท่าเดินเท่ๆว่ะ
ไอ้ต้มหูมันใส่ยังไงนะ
อ่ากดใช้งาน
พี่ใส่พี่ใส่ต้มหูไม่ได้
อ่าถ้าไม่ได้ก็คงจะต้องทิ้งแล้วล่ะฮะ
ค่อยๆพูดโอ้ยตายแล้ว
เฮ้ยทำไมต้องว่าเราอะเราทำอะไรผิด
ท่าเดินหกสาม swagger
อ่าเอาแล้วว่ะ
แล้วเราเดินไปโบสถ์เลยนะมีอาหารกันครบใช่ไหม
พี่เอ็กซ์บอกว่าแม่กินผักเอาเรื่อง
เออเดี๋ยวก่อนนะเฮียตัวฟ้าหาย
ชิบหาย
เย้
ที่ท่าอะไรเนี่ยเฮีย
แบบเดินแบบ swagger
swag แกอะเข้าใจแล้ว
แบบว่าเท่เกินอะ
เราจะแบบเดินไปโบสถ์แม่ง
จีด้วยเหรอเนี่ย
โอ้โหเป็นทุกอย่างแล้วนักดนตรีก็ไม่ได้แล้วน้อง
พรุ่งนี้ถึงบอกเลย
อย่างออก
เลย
ไอเชี่ยผิดท่าผิดท่าเดี๋ยว
แล้ว ว่าเราร้องเพลงโพสอยู่นะ
แต่ยังไม่ได้เป็น
เป็นไร
เป็นแฟนเราไม่ได้เป็น
อ่าโอเคโซฟามาใช่ป่ะ
ตายแล้ว
อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
เฮียเจ้าท่านี้จริงเหรอ
เฮียท่านี้มันไหลมันไม่ค่อยดี
ถึงเวลาถึงเวลาเดินถึงพอดีอ่ะ
มันเป็นของผู้หญิงหรือเปล่าเฮีย
นี่
เฮ้ยมันเดิน
มันมีของผู้ชายด้วยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเราไม่ถ่ายรูปกันเหรอ
ถ่ายที่ไหน
หน้าโบสถ์โอ้
เดินชนเสาใช่ไหม
เออว่าถ้าถ้าเดินหกสาม
โอ้โหถามพี่เธอ
เอาซิมาซิ
เดินแล้วหมดทรง
เฮียดูจะถึงไหมเนี่ย
ถึงนี่
ปกปิดไม่ใช่ชิบะ
เราไม่รีบ
จำมานีไม่ได้เลยโคตรเท่
เอ้า
วันนี้ก็ผมแดงมาเลย
เดี๋ยวผมไปเก็บรถกันผมไปเก็บรถกัน
จะถึงอะไรวะเนี่ย
กดโซฟา
เราเน้นเท่ครับเราไม่เน้นไว
เฮียมันไม่เหนื่อยตอนยกไหล่เหรอวะ
ก็เก่งๆอยู่เลย
ปืนไหม
มันเก่งไหล
สามสาม
มีท่าอื่น
เฮ้ยอย่าเดินผิดตู้อย่าเดินผิดตู้
ตามเจมาลูกตามไปเลยลูก
ใช่ปะเนี่ยเจมเนี่ย
เช่แล้วแม่งไม่มีคนพูด
ถ้าเดิน
ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ถ้าเดินยี่สิบสี่มีหูมีตาหางเยาวตันตันตันเจ็ดเค
เฮียมันแปลกๆนะ
มีตาหางเยาว
เราก็เดินมาได้
ตันตัน
ผมขับ
แป๊บจะถึงแล้ว
เคยเห็นช่างเป่า
เพิ่งรู้ว่าการหลายกระบวนมันไก่ขนาดนี้นี่
ข้างหน้าเนี่ยข้างหน้าข้างหน้าน่ะ
ช้างตัวใหญ่ไม่เบา
เราไปข้ามตรงทางม้าลายด้วย
น้องเคยเห็นช่างเป่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแก๊งอะไรอ่ะ
ช้างตัวใหญ่ไม่เบา
เอาเลยไหมเอาเลยไหม
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำท่าไป
เฮ้ย
ครับพี่ชาย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับกินข้าวยังครับเนี่ย
พี่ สวัสดีครับ
สวัสดีครับกินข้าวยังครับ
เออเอออย่าขวางถนนครับผม
เดินฮะเดินฮะ
สวัสดีครับสวัสดีฮะ
เฮ้ย
ดวงไม่ค่อยดีแล้วช่วงนี้คอตก
ทำไมคอตกอย่างนั้นล่ะ
ได้แต่เบอร์มงกงอะไร
น้องเคยเห็นช่างเป่า
เออแล้ว
ช่าง
เตรียมรถมาไม่เอารถมากันสักคน
ตัวใหญ่ไม่เบา
เดินเดินกลับ
มันต้องเดินมันต้องเดิน
หนึ่งแปดศูนย์ใช้อ่ะ
เอาละทุกคน
ใช้
ยังไงก็เดินไปที่หลังรถนะ ถ้าเปิดหลังรถได้จบนะ
เฮียผมอยากได้รถคันนี้เฮีย
เป็นรถมอไม่นาน
ใช่ไหม
อ๋อไม่น่าไม่น่า
ใช่
อ๋อเรารถมาไม่น่าสวยจ้า
มีสองคันมั้งในประเทศ
งั้นถ่ายรูปก่อนเข้าไป
ถ่ายรูปตรงไหนดีผมปิด
ข้างหน้ารูปก็ได้มั้งฮะ
เนี่ยตรงป้าย
อะไรกันเนี่ย
โอ้ยมีเพลงด้วย
ตรงนี้ใช่ไหม
งานแต่งอลังมากเลยเนี่ย
เดินเหมือนคนเป็นตะคริว
ไปเหตุการณ์โอ้ยลืมลืมลืมมันตะโกนเจ็ดเคมีรูปคู่ด้วยวะ เอาเรื่อง
ทำไมเข้าเป็นหินวะ
ครับ
เดี๋ยวพาพี่ๆไปส่งสี่เก้านะ
อะไรนะ
สี่เก้านะ
ว่าไงว่าไง เฮ้ยจำจ
เขาจะไปศูนย์สี่เก้าวันก่อน
เอามาเหรอ
ำสิบเล่มเลยเหรอ
โอ้แล้วเราต้องวิ่งไปนะ เราต้องวิ่งไปนะ
ไปไหนนะเขาไปไหนกันนะ
นี่ถ้าถ่ายรูปนะประจำวันแต่งงาน
ไปไปทำไมอ่ะ
เขาไปอยู่กันตรงนั้นอ่ะ
ขอยืนข้างเธอ
แล้วใครถ่ายอ่ะ
อ๋อคือยังไม่ได้แห่ขันหมากมาเหรอ
เออเออนั่นน่ะสิแล้วใครถ่ายอ่ะ
อ๋อไม่แห่
นะครับ ผมเป็นช่างภาพนะครับพยานถ่ายรูปหนะครับ
ครับผม
แป๊บนะฮะ
เชิญนะ
แป๊บนะ
แป๊บนึงนะขอ
ยังไม่ได้ขอแอคก่อนฮะ
ท่าไหนดีอ่ะ
สามสอง
เฮ้ยตะกล้อง
จูนไปหนึ่งที
ยังต้องรู้ยังต้องรู้หนึ่งทีฮะ
สามสองหนึ่ง action
เชเค
สาม
มานอนใกล้ๆสิผมแดงเลย
หนึ่ง action
จะไม่เห็นหรือเปล่า
ผมผมแดงนี่นี่ซ้อมซ้อมนอนใต้เท้าเราปะเนี่ยเราอะทำไมมันนอนอย่างนั้น
มันเครียดจังวะนะ
อ๋อเขาไปตั้งขบวนขันหมากที่
ใช่ใช่
ยโสโอชาใช่ไหม
เดี๋ยวค่อยถ่ายได้มั้ง
ไอ้ดอกไม้มันบัง
เออมันบัง
นี่งานแต่งเขาหรืองานพวกเรา
สอง
เหมือนงานตัวเอง
action สามสองหนึ่ง action เอ่อคนซ้ายครับชิดขวาหน่อยครับชิดซ้ายหน่อยคนซ้ายนี่ชิดขวานะครับคนขวานี่ชิดซ้ายนะโอเคครับคุณผู้หญิงตรงกลางนะครับคุณผู้หญิงตรงกลางนะครับ
อ้าวชิบหาย
ตรงกลางเลยครับตรงนั้นนะครับ
ตำรวจรวบพี่หน่อย
ไม่ไม่ครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวนี่คนไหนครับผมถามก่อน
ไม่ได้ฮะ
อ๋อไม่มีในนี้ครับ
ไม่มีในนี้
อ้าวแล้วกูมาเพื่ออะไรครับเนี่ย
นั่นแหละดิฮะ
พี่เดินมาเดินมาพี่เดินมาเดินมาเดินมา
สามสองหนึ่ง action
เดี๋ยว
ถ่ายมั่ว
ไม่สนใจผมจริงเลยเนี่ย
พี่เดินมาพี่เดินมา
สองหนึ่ง action
นี่ถ่ายอะไรครับเนี่ย
ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับ
ได้แค่นี้
ยิ้มหน่อยครับเดี๋ยวออกรูปมาไม่สวยนะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
ได้ครับได้ครับยิ้มนะครับ
พี่พี่พี่ใส่หมวกดำนี่ขอขอขอท่าเดิมได้ไหมครับขอท่าเดิม
ไม่ใช่
เห็นไหม
ไม่แล้วอุ้มทำไมเนี่ย
ค่ะขยับชิดๆกันเลยค่ะ
action ชิดหน่อยครับคนคนซ้ายชิดขวาคนขวาชิดซ้ายครับ
ปวดเลย
สองหนึ่ง
action
อ่ะช่างกล้องจะไม่สนใจ
ทำไมพี่โดน
เฮ้ยด้านหลังครับ
โดนจับ
แยงลงรูอะไรแยงอะไรครับน่ะฮัลโหล
แต่ละคน
หัวแตกแน่เฮีย
เขาไม่รู้หัวก็ไม่แตกโถเอ้ย
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราปิดให้มิด
ใช่ฮะ
เดี๋ยวแบ่งสต็อกของเฮียมาให้
เชิบเชิบเชิบ
ต้องถามเก้าอี้แล้วเก้าอี้มีเยอะ
ใช่ใช่เก้าอี้มีเยอะแบงค์เห็น
เห็นที่ไหน
อืม เดี๋ยวอีกเก้านาทีนะครับ
ขอเสียงคนโสดหน่อยไว้
ยูฮูคิวคิวคิว
กระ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 
ไปหน่อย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 จะให้
เดี๋ยวนะ
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินเฮียเฮียเอาหน่อยเฮีย
เราอย่าไปยอมฝั่งนู้นอย่าไปยอมฝั่งนู้น
เออเออเอาสิเอาสิ
ปิดหน้าเต้นเลยเฮียเขินเขินปิดหน้า
ท้าท้าฝั่งนู้นหน่อยท้าฝั่งนู้นหน่อย
ปิดหน้าเต้นนะเขินเขิน
เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวเต้นนะ
ไม่ดีดไม่ใช่ม้านะฮะ จัดไปวัยรุ่น นี่นี่ที่ ใช่ที่ยโสหรือเปล่าจ๊ะ
เฮียกดเลยเฮีย
เออ
เซิร์ฟ
เน่ถ้าพร้อมกันเต้นพร้อมกัน
เซิร์ฟซะหน่อย
สวยเฮียไป
เต้นพร้อมกัน
จะไป
เย้เอวพี่โมเป็นข้อดีเอวข้อดีอ่ะ
เออเอาสิ
มาด่าเถอะ
เอวข้อดี
ไปเฮียรับสวยจะไปเฮีย
โซฟาไปไหนอีกละ
อ่ะมัน
วนหน่อยวนหน่อย
เนี่ยอยู่ฝั่ง
โทษทีโทษทีโทษที
เฮียอย่าครับ
ทำไมเขาเดินใกล้ยังอ่ะทำไมไม่เดินไกลๆหน่อย
เจ้าบ่าวฝั่งขวาครับ เจ้าสาวฝั่งซ้ายครับ
เราฝั่งไหนอ่ะ
เราเจ้าชายอยู่ตรงกลาง
เราเจ้าชายอยู่ตรงกลางเฮ้ย
รอรอเฮียก่อนฮะรอเฮียก่อนฮะ
เฮียกำลัง อยู่ไหนอะ
เฮียคุยกับหญิงอยู่ฮะ
โอ้ยเผลอไม่ได้อีกแล้ว
ยังไม่เบาเลยฮะ
ไปล้อมเลยล้อมเลย
ไปฮะ
ทำไอ้พวกด้านหลังที่วิ่งมาเนี่ยไอชิบหาย
เข้าโบสถ์ครับเข้าโบสถ์
เฮียเขาจะเข้าโบสถ์มาแล้ว
เข้าโบสถ์แล้ว ไม่ได้เลยเฮีย
มากันหมดเลยไอ้เวย
ไอ้ขำเอ้ย
ฮะฮะ
เฮียเฮียควบสองเลยเหรอ
ควบสองแล้วให้กูมีสักหนึ่งก่อนเถอะ สามปีแล้วประเทศเนี้ยกูยังไม่มีสักคนเลย
ระวังเด้อระวังเด้อนางฟ้ากระดิกตีนเด้อ
พอดีหมอไปหา เอ๊ะ เชียร์ไปหาหมอมา ว่า ไปทำสเปิร์มเขามาคือตอนนี้เหมือนจะไม่มี แรงที่จะมีลูกแล้วนะ
โอ้
อุ้ย จริงปะเนี่ย
ใช่ฮะ แก่แล้ว
ผม ผมยังไม่อยากบวชหน้าไฟนะเฮีย
ไม่เป็นไรเฮีย
ใจ
ยกได้ก็ถือว่าโอเคละ
ยกอะไร
ยกยกอะไรนะฮะ
โยกฮะโยกฮะ
อ้าวเมื่อกี้ทุกคนนะไม่กินผักนะเป็นพยานในเฮียเลยนะถ้าลินดินเขายังอยู่ประเทศนี้เดี๋ยวเฮียจะ เดินหน้าจีบเขาต่อ
เออ
ส่วนด้านหลังด้านหลังเป็นลูกติดหนึ่งคนนะฮะ
ผมขอแล้วกัน
น้องจิ๊บ
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วโซเฟียโซเฟีย
โอ้ย
พ่อครับ
สเฟียและโซฟาแหม
แหม่
พ่อล่ะ
อันนั้นเน่
เอาไงเราเขาเรียกเขาเรียกเข้าแล้วเหรอ
ใช่ฮะ
เขาเรียกตั้งนาน
เขาบอกให้เข้า
เจ้าบ่าวฝั่งขวาเจ้าสาวฝั่งซ้าย
เอ้ยพวกเราใครมีเอ็มร้อยผมบ้างอ่ะ
เราเจ้าไหนอ่ะ
เราเจ้าชายฝั่ง
เอาเลยฮะ
เจ้าโลกปะ
โอ้โห
เชเจ้าโลกไปงั้นพวกเรา
ค่อยๆเดิน
ขโมยรถคันสีขาว
ท่าเดินเลยท่าเดินเลย
ผมเลือกท่าไม่ได้เนี่ย
ช่างมันเลย
ผมเดินกับเพ
ไม่เห็นมีใครเข้างานเลย
ข่าวตัวข่าว
เราอยู่ข้างนอกก่อนก็ได้มั้ง
โมจิ
สีมือนี่
เอ๊ เอ๊ขโมย
no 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 fear fear
ทีนี้เราต้องใส่ซองไหมครับ
เปิดกระเป๋าแล้วก็
เฮียใส่ไปแล้วหมื่นหนึ่ง
คนเล่นมาอยู่ด้วยกันก็ได้นะฮะ
ได้ครับผม
เหมือนว่าวันนี้คุณจะอยู่ตัวคนเดียวนะ
อ๋อผมเป็นคนสันโดษครับ
ปกติ
อยู่กับพวกเราก็ได้ครับ
แล้วก็คลิกขวา
เข้ากันได้กับทุกคนครับผมเป็นมิตรครับ
มิจฉาชีพเหรอฮะ
character ผมคืออยากได้การยอมรับจากคนทั่วไปครับ
ภาพสิ
เนี่ยก็พี่เนี่ยเขาสร้างสัมพันธมิตรติดเอ้ยสัมพันธไมมิตรเอ้ย
สัมพันธไม
ติดเอ้ยสัมพันธไมมิตรเอ้ยเมื่อไหร่จะถูกครับเนี่ย
พอเถอะ
ไม่ทำอะไรเนี่ย
ไปไกลไปไกลแล้วก็อีก
มามาเยอะขวัญเอ้ย
เปล่าเลยไหมนำเลยฮะเฮียนำเลยฮะ
ใช่ไปทางเขียว
เฮียเลยครับ
เฮียนำเลยครับ
เราจะเข้าไปแล้วเหรอ
ไปไหน
ไปเลยไปเลยต้องโชว์บัตรเลย
ต้องมีบัตรด้วยเหรอ
บัตรได้ใช่
ยินดีด้วยนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับเชิญเข้ามาในเชิญเชิญร่วมงานได้เลยครับขอบคุณมากครับเชิญครับ
เดี๋ยวผมให้พรทีนึง
เชิญครับ
พนมมือนะให้พรนะ
อ่ะโอเคครับ
เอ็น วาย เค ขีดสี่แปดหกนะ
คน
โอเคครับ
ไปดู
เชิญข้างในได้เลยครับขอบคุณมากครับที่มาร่วมงานครับเชิญครับเชิญได้เลยครับข้างในเลยครับเชิญครับเชิญครับ
เจโด
เชิญได้เลยครับ
เจ
เฮียทำกันไม่เคยเห็น
โอ้ ลงทุนไปเท่าไหร่เนี่ย
ใช่ไหม
เจ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กไทยไม่มีใครนั่งหน้าอีกแล้ว
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละใช่ไหม
เรานั่งหลังไหมฮะเราไม่ได้หลังห้อง
ตรงนี้นั่งหลัง
เราจับตรงนี้
หน้าสุดเลยก็ได้เฮีย
เฮ้ยเราเราเสนอเรา
ไม่ ล่าสุดไว้เจ้าบ่าว
เฮ้ย เก้าอี้
โอ้ยเชี่ย
ให้หนูหน่อย
ชิบหายแล้วยิบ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 
คนไม่ต้องขยับมา
อะไรอะไร
เร็วเดี๋ยวคุณคีบี้เสียใจนะเร็วๆนะ
ข้างหน้าเขาให้เจ้าบ่าวหรือเปล่าเฮีย
เออวะ
เฮียตามเบอร์มองไม่เห็นเก้าอี้มาเฮีย
ไม่ แล้วเจ้าบ่าวเขาจะมานั่งด้านหน้ากับใครไว้เจ้าบ่าวเขาต้อง
ไงนั่งกับเพื่อนเจ้าบ่าว
มีฝั่งเจ้าสาวเลย
นั่งยังไงอะ
ทำไมพวกเราเข้ามาวุ่นวายจังวะ
จะไหว้พระเหรอเราอะ
นั่งยังไง
เรานั่งตรงกลางนะเฮียนั่งตรงกลางก็ได้นะ
อ่ะเดี๋ยวขอเว้นแถวข้างหน้าให้กับ
ไม่รู้จะนั่งตรงไหนนะตักได้ไหม
ครับเดี๋ยวเชิญเชิญแถวที่สอง
โซฟา
ไปนะครับเชิญครับ
นั่งยังไงอะ
ไม่ไปนั่งฝั่งนู้น
ทำมือทำมือเป็น เอฟ สาม ทำมือเป็น เอฟ สาม
มันแยกว่ะ
เก้าอี้ตัวนี้นั่งเยอะสุด
ปีนี้คุ้มสุดแล้ว
เฮียเรานั่งตรงกลางเราขวางทางเดิน
โซฟามันแยกว่ะ
เราทำตัวมีปัญหาดีกว่าเฮีย
อะไรนะครับ
เราทำตัวเป็นตัวเกะกะดีกว่าเฮีย
เชิญครับเชิญแขกท่านผู้มีเกียรตินั่งได้เลยครับ
แล้วอันไหนอะมัน
เชิญครับ
ใครดินทากันวะ
คีมานั่งทางนี้เร็ว
มาเลยครับมาเลยครับ
แขกท่านผู้มีเกียรตินั่งได้
ได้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 
ผมเปิดขากว้างสุดแล้วครับมาเลยครับ
เชิญครับ
ทำไมนั่งตรงนี้ล่ะเรา
เดี๋ยวแป๊บนึงเลยเดี๋ยวมาช่วยงาน
เฮียดูโซฟามันแยก
เขาให้ผู้หญิง
นั่งตรงนี้
ฝั่งนี้เขาให้ผู้หญิงเฮ้ย
ทำไมฉันถึงนั่งไม่ได้นะ
เราไปฝั่งขวา
ฝั่งนี้เพื่อนเจ้าสาว
ฝั่งนี้ผู้หญิงฝั่งนี้ผู้หญิง
โอ้โหมันเต็มแล้วอะดิ
ฝั่งนี้ผู้ชายฝั่งนี้
อยู่ตรงไหนอะ
นั่งนี่เลยละกัน
นั่งตรงกลางเลยละกัน
ไม่เราขอนั่งตักขอนั่งตักช่างก็ได้ดิ
มาเลยครับผมชอบมากเลยมาเลยครับมาเลยครับ
อยู่ตรงไหนนะ
อาหารให้ทานค่ะ
อยู่ตรงไหนนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดันอย่าดันผมค่ะอย่าดันผมค่ะ
นี่นั่งตักใครได้บ้างฮะ
เฮียนี่ไม่รู้
มาเลยครับตัก
แล้วเขาลุกเขาลุกนะคะ
ตักใครว่างบ้างครับ
ไอ้ดาบอกให้ดา
เรา เรายัง
ทุกท่านค่ะ
ทำทำมือสิครับ
เราจะแจกอาหารให้นะคะ
แล้วก็ทำมือแล้วก็คุณก็ลองเลื่อนมือลงเลื่อนมือ
เรายืนก็ได้ยืนตรงนี้ก็ได้
ฝั่งซ้ายก็ได้
พูดพูดเบาพูดเบาได้ไหมพูดเบาพูดเบา
ไม่มันอยู่ตรงไหนอ่ะ
จะยืนทุกคนเลย
โดนแทงทะลุอกแล้ว
จะระเบิดวอเตอร์แล้วเหรอฮะ
โดนแทงทะลุอกแล้ว
มือของคุณอ่ะ
เหยียบให้หน่อยนิดนึงดิ
ทำดีๆสิครับ
ได้ไหมคะ
เหยียบไม่ได้เลย
เก้าสิบสามเก้าสิบสาม
เรายืนท่ากาดเหรอ
ท่าจะหนักนะ
เอาบัตร
ไม่เป็นไรเอาขาทะลุออกได้
อาหารค่ะ
ตัวตัวเอชใช่ไหม
ตัวที่ตรง
เดี๋ยวลุงลุงกูทำอะไรนะ
ทำอะไร
ลุงกูหลอนอะไรเนี่ย
ลุงกูได้ทำ
เราดูเหมือนเป็นส่วนเกินเขาเลยวะ
ใช่ไหมเรามาทำไมวะ
ขอรอรอขอข้าวกิน
ทำตัวเป็นมือตัวเอ็กค่ะ
เราเป็นคนคุมคุมงานในห้อง
เก้าอี้เก้าอี้มีเป็นร้อย
เก้าอี้เป็นร้อย
ใช่โซฟาทำทำตามหัวใจก็ได้โซฟา
ก็ได้โซฟา
ไม่ตรงนั้นแอร์มันเย็น
โซฟาไปนั่งก็ได้ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรหรอก
ไล่เราไล่ผม
คุณนั่งแบบเดียว
เออโอเคโอเคโอเคโอ้ไม่อยาก
พวกเรา
ใกล้ชิด
เออพวกเรา
ปิดมากเลยขอบคุณมากนะครับ
หล่อไหมฮะ
ปิดหล่อใช่ไหมฮะ
อ่าคนซ้ายสุดเบอร์อะไรคะกระเป๋า
ครับ
อันนี้เรียกเบอร์ตองกันนะฮะ
นะครับ
เบอร์อะไรคะ
กระเป๋าผมเหรอครับ
ไม่ไหว
ใช่ค่ะคุณผมดำ
เอ่อเจ็ดสิบสองครับ
ไม่ใช่พวกเรา
ใช่แหวนเหรอครับอนุญาตแจกอาหารนะครับ
จีบร้านผมเหรอ
นี่ค่ะเจ็ดสิบสองนะคะ
อ๋อครับขอบคุณครับ
คนต่อไปกระเป๋าอะไรคะ
ไม่แบ่งให้ใครนั่ง
หกสิบห้าครับ
นี่เราจะยืนกัน
ยืนได้ฮะยืนได้ฮะ
คือเราจะยืน
ค่ะ
เข้าไปนั่งในใจได้ฮะเด็ก
ห้าสิบแปดครับ
อะไรนะคะ
เฮ้ย
ไม่ได้ค่ะ
ห้าสิบแปด
เราสลับท่านั่งกันหรือเปล่า
โอ้โหเฮีย
ลูกหมูจริงเลยฮะ
คนต่อไปอะค่ะ
เก้าสิบแปด
อยู่ดีๆก็มีปีกนกซะแล้ว
ครับ
สลับท่านั่งกันนะ
ใหญ่เนี่ยพี่
ผมนั่งผมนั่งได้ก่อนนะผมไม่ใช่คนป่าแล้วพวกคุณคนป่า
ออกนั่งชิมอก
จะกินยังไง
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ผมเหงาอ่ะเขาไม่คุยผม
กระเป๋าเบอร์อะไรคะ
ปล่อยผมปล่อยซึมเลย
เราเราไม่เราไม่โฟ้หรือเปล่า
อ่าขยับให้เขาหน่อย
ฟ้ายิงข้างใครสั่น
โอเคหรือยัง
โอเคค่ะ
เก้าสิบ
พี่อยู่ไหน
ครับ
นั่งอยู่ขอบขอบสิเห็นการนั่งของผมไหมเห็นไหม
ผมตาผมมันไม่ดี
ขอบคุณครับสวย
ทำไมเฮียหลัง
ไม่เอา
เศร้าจัง
ไม่ได้
นั่งได้
ไม่ไม่รู้ครับเดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งไม่ได้
วันนี้ไม่เศร้าวันนี้เฮียสบายใจ
คุณคะกระเป๋าเบอร์อะไรคะ
มามามานั่งตักเราสิมามาเราชอบเลยเราชอบเลยมานั่งตักเรา
ช่วยกาดมือกาดผมเป็นเงี้ยถือปืนเลย
นั่งดีๆเธอนั่งดี
ร้อยถึงหรือเปล่าคะเนี่ยอ่ะลองลองแจกมะม่วงแล้วกันค่ะ
ๆนั่งอะไร
ได้ไหมคะได้ค่ะ
แม่เดินแม่เดินฉีดวัคซีนเลยได้ไหมฮะ
ไม่ขยับไป
อุ้ย
ติดตั้งแหวกอะฮะ
นี่เธอนั่งอากาศ
สวัสดีครับเอาตรง emote ดิพี่
ได้
ตรง emote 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 กา
เกือบทิ่มตาแล้วนะเธอ
อันนี้มันท่ายืนไม่ใช่
อ๋อ
สวัสดีครับ
โอ้โหแม่
ต้องตรง emote ท่าทาง
อ่าคุณเพื่อนเจ้าบ่าว
ใช่ฮะ มีเซลฟี่ระดับอะไร
เนี่ย
ไม่ใช่ฮะไม่ใช่ฮะ
อ๋อนี่แกงไม่กินผักใช่ไหม
เป็นส่วนเกินฮะใช่ครับ
ไม่มีแก๊งฮะที่ที่นี่คณะฮะคณะ
โอเคโอเคค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะได้แจกอาหารนะคะ จากด้านซ้ายไปขวานะคะ
อ๋อ
กระเป๋าเบอร์อะไรคะเนี่ย
อ่าซ้ายไปขวาใช่ไหมสี่สิบเอ็ดครับผม
อยากได้สปอนเซอร์มากเลยครับ
เออเลขอะไรครับเนี่ย
สี่สิบเอ็ดไม่แค่หัวนะ
ให้แล้วค่ะเบอร์อะไรคะ
สี่สิบเจ็ดโอ้ยผมใหญ่กว่า
ขอบคุณมาก
ไม่เข้าปากเลยเฮีย
มาตรฐานชายไทยนี่หว่า
สวัสดีครับ
หยิบไม่ถึงมาตรฐานเลยบางเฮีย
เฮ้ย
นี่ค่ะ
สี่สิบ
ต่อไปคะ
มาตรฐานชายไทย
รู้สึกอยากเป็นคนว่ะ
ร้านค้าทำไมเราจน
โอ้ย
เอ้ยไอ้น้อง
นี่หมอเรียวเหรอ
นั่งข้างเด็กพี่ว่ะ
หมอเซตังมาเลยครับ
ผมอีกแล้ว
ครับผมได้ละ
ร้านค้า
กระเป๋าเบอร์อะไรคะคุณ
ไม่ได้กำไรเลย
สี่สิบสี่ครับ
เอ้ยผมก็ยังใหญ่กว่าอยู่ดีฮะ
เดี๋ยวพี่รอผมพี่รอผมพี่ชิบะพี่รอผม
ไม่ไม่ไม่ต้องถึงโซฟาหรอกเลยผมเองผมเอง
กระเป๋าเบอร์อะไรคะ
เออห้าแสนแปดหมื่นเก้าพันครับ
เหลืออะไรเนี่ย
อะไร
กระเป๋าเหลืออะไรคะเนี่ย
ห้าสิบฮะ
เอ้ย
ท่าผมนี่จะไม่เหมือนบาง
ขยับมาหน่อยนึง
แบบว่าแล้วของของคุณเล็กสุดเลยปะเนี่ย
ดูจบแล้วกดติดตามให้ด้วยสิว่าเออขอบใจบายรักนะ